สำหรับใครที่กำลังมองหาเตาแก๊สไฟแรงนะทุกคนขาตัวนี้เลยแนะนำนะคะ camel ค่ะเพื่อนๆขาเป็นเตาแก๊สหัวพุ่งนะคะ นี่ให้ดูวงแก๊สเขานะคะ จะเป็น สาม ชั้นทุกคนไฟแรงจริงแรงเวอร์วังแบบนี้เลยค่ะ เรากำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งนึ่งต่อเนื่องกันประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมข้าวเหนียว ยี่สิบ กิโลกรัมไปออกโรงทานกันทุกคน ถ้าถามว่าทอดปลาได้ไหมโอ้โห ปลาทับทิมตัวใหญ่ ๆ ค่ะ จัดไปทุกคนได้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่แบบอยากได้เตาแก๊สไฟแรงหัวพุ่งๆนะ อันนี้นะคะ เป็นสแตนเลสแท้ๆเลยทุกคนไม่เป็นสนิมค่ะ ร้านเราเป็นร้านอาหารนะคะ จะเห็นว่าเรียงกันไปเนี่ยคือเตาแก๊สทั้งหมดเลยเพื่อนๆนะคะ รับรองว่าใช้แล้วชอบใช้แล้วติดใจอยู่นี่เลย camel ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหม แล้วเขาเบาได้นะคะ เดี๋ยวแอบเบาให้ดู นะคะเหลือวงเดียวแบบนี้ก็ได้ เบาได้แบบนี้เลยทุกคน ใครอยากตามเตาแก๊สหัวคู่ camel ตัวนี้นะคะ แอบแปะพิกัดเอาไว้แล้วในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะ เราซื้อจาก camel ไทยแลนด์โดยตรงเลยทุกคน อยากได้รุ่นเดียวกันนี้นะคะ เป็นรุ่น ที สาม ตัวเลือกสุดท้ายเลยค่ะ จะเป็นหัวพุ่งทั้งสองหัวแบบนี้เลย